เรามาดูคำว่าของหวานในภาษาอังกฤษนะคะ dessert นะคะ dessert ออกเสียงว่า dessert นะคะถ้าเกิดว่าเป็นคำว่าทะเลทรายนะคะ จะออกเสียงว่า desert desert นะคะ แต่วันนี้ของหวานขนมของหวานนะคะ เขาจะเรียกว่า dessert dessert นะคะ มีอะไรบ้างเรามาลองดูกัน อันแรกนะคะ อันนี้เรียกว่า cupcake cupcake นะคะแล้วก็ต่อไปอันนี้ล่ะ pie pie ก็คือพายนั่นเองนะคะ แล้วก็สุดฮิตยอดฮิตที่เราชอบทานกันหลาย ๆ คนชอบกินใช่ไหม อันนี้เขาเรียกว่า croissant croissant นะคะ ซึ่งเป็นขนมฝรั่งเศสใช่ไหม แต่ว่าภาษาฝรั่งเศสก็จะออกเสียงอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ภาษาอังกฤษเขาจะออกเสียงว่า croissant croissant นะคะแล้วก็อันนี้ cake cake นะคะ แค่ออกเสียงต่างจากภาษาไทยนิดเดียวนะคะ cake cake อันนี้ค่ะ chocolate chocolate ไม่ใช่ช็อกโกแลตแต่เป็น chocolate นะคะ chocolate สองพยางค์เท่านั้นนะคะ แล้วก็อีกอันนึงค่ะ ice cream ice cream lollipop lollipop.